ผลการออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยปกติ งวดวันที่ 13 พฤษภาคม 2566 รางวัลเลข 2 ตัวล่างเลขที่ออก 03 03 รางวัลเลข 2 ตัวบนเลขที่ออก 49 49 รางวัลเลข 3 ตัวบนเลขที่ออก 949 949 นี่ก็เป็นผลการรางวัลหวยฮานอย ฮานอยปกติ งวดวันที่ 13 พฤษภาคม 2566 ขอทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ ถูกหวยฮานอยได้รับเงินกันทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กับผมบ้างนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งนะครับ กับผลการรางวัลหวยฮานอย VIP และสรุปผลรางวัลหวยฮานอยในมื้อนี้นะครับ กลับมาติดตามรับชมกันอีกครั้ง 19:30 น.นะครับ สำหรับครั้งนี้นะครับ สวัสดีครับ